สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ชมเลยค่ะ วันนี้ต้นก็จะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้รวมถึงบอนสีที่เราปลูกไว้ และส่วนผสมหลักนี่ก็คือ กาแฟค่ะ กาแฟที่เราดื่มนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชนิดไหนก็สามารถที่จะใช้ได้ เพราะในกาแฟเนี่ยค่ะจะมีธาตุที่สำคัญอย่างมากมาย ดังเช่นธาตุไนโตรเจน มีคาเฟอีนที่มีกลิ่น คือกลิ่นหอมสำหรับเรานะคะ แต่แมลงศัตรูพืชไม่ชอบกลิ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำรวมถึงส่วนผสมในการทำปุ๋ยและวิธีการใช้พร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน บอนสีที่ทุกท่านผู้ชมที่ปลูกไว้ที่บ้านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับบอนสีที่สวนต้นตอนนี้แตกหน่อใบดกกัดสีสวยสดแทบทุกกระถางเลยค่ะ และบอนสีกระถางนี้ที่ทุกท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ น้องมีชื่อว่าบอนสีสัตตบงกชค่ะ มีใบสีชมพูฮาบกันแบบสวยสุดๆเลยค่ะ ซึ่งบอนสีแต่ละกระถางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ จะมีลายใบที่สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ การที่บอนสีจะมีใบดก กัดสีสวยเข้มได้ขนาดนี้ นอกจากดินต้องดี มีแร่ธาตุสารอาหารที่สำคัญสำหรับบอนสีและต้นไม้แล้ว การดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยเป็นประจำ เพื่อเพิ่มเติมแร่ธาตุสารอาหารที่บอนสีและต้นไม้ได้ใช้ไปนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากมาย ดังนั้นต้นจึงนำสูตรในการใส่ปุ๋ยบำรุงบอนสีและต้นไม้ มาแชร์ดังมีส่วนผสมขั้นตอนการทำรวมถึงวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆสูตรนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สูตรบำรุงบอนสีส่วนผสมที่ 1 นั่นก็คือผงชูรสค่ะ ปริมาณที่ใช้วันนี้ต้นใช้ผงชูรส 2 ช้อนชา ในผงชูรสจะมีกรดอะมิโนของพืช ช่วยในการสังเคราะห์แสงทำให้บอนสีแตกใบใหม่ ใบดก กัดสีเข้ม สวย แข็งแรง นอกจากนี้ผงชูรสยังช่วยป้องกันโรค อันจะเกิดกับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด ช่วยให้บอนสีมีระบบรากที่ดีทำให้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ส่วนผสมที่ 2สำหรับวันนี้นั่นก็คือ เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีน้ำตาลกลูโคสซึ่งน้ำตาลกลูโคสจะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวคำว่าโมเลกุลเดียวหมายถึง น้ำตาลที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านขบวนการหมักปริมาณที่ใช้ 1 ฝาค่ะ ส่วนผสมที่ 3 ซึ่งเป็นส่วนผสมนางเอกนั่นก็คือ น้ำกาแฟค่ะ ปริมาณที่ใช้น้ำกาแฟต้นใช้ 1 แก้ว ในน้ำกาแฟจะมีธาตุที่พืชต้องการ มีทั้งธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุแคลเซียม มาถึงส่วนผสมที่ 4 นั่นก็คือน้ำเปล่า ปริมาณที่ใช้น้ำเปล่า 10 ลิตรค่ะ วิธีการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้ 2 วิธี 1. ฉีดพ่นทางใบ เทคนิคในการฉีดให้ฉีดบนใบ ใต้ใบ รวมถึงที่ดินปลูกน้องบอนสีด้วยค่ะสำหรับเวลาในการฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกิน 9 โมง เพราะเป็นช่วงที่บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดเปิดปากรับปุ๋ยได้เต็มที่ค่ะ วิธีการใช้ปุ๋ยวิธีที่ 2 ราดรดที่โคนต้นค่ะ ทุกครั้งก่อนการใส่ปุ๋ย หรือบำรุงปุ๋ย แนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ เมื่อเสร็จการพรวนดินแล้วก็ให้นำปุ๋ยที่ได้ราดรดไปรอบๆกระถางปลูกน้องบอนสีได้เลยค่ะ หลังการราดรดหรือฉีดพ่นทางใบ ให้ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ ข้อดีทางอ้อมสำหรับการรดน้ำจะช่วยชำระล้างสิ่งตกค้างที่บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดไม่สามารถนำไปใช้ได้ออกไปทำให้บอนสีเราแข็งแรงไม่เป็นโรคง่ายค่ะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้แนะนำให้ใช้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้ และสิ่งสำคัญปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้กับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้จะเห็นได้ว่า ถ้าต้องการให้บอนสีหรือต้นไม้ที่ทุกท่านผู้ชมปลูกไว้ที่บ้าน โตเร็ว ใบดก ใบสวย กัดสีเข้มสวยงาม แข็งแรง ไร้หนอน ไร้แมลงมารบกวน ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อปุ๋ยแพงๆมาใช้ค่ะ เราสามารถที่จะนำส่วนผสมต่างๆที่เรามีอยู่ภายในบ้านแล้ว มาทำเป็นปุ๋ยได้อย่างสบายเลยค่ะ เพียงแค่ให้เราทราบว่าปุ๋ยหรือส่วนผสมนั้นๆ มีประโยชน์ต่อพืชและต้นไม้อย่างไรค่ะ จริงๆแล้วในบ้านเราก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ที่สามารถจะนำมาใช้เป็นส่วนผสมของปุ๋ยสูตรต่างๆได้อย่างดีเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปต้นก็จะนำส่วนผสมต่างๆ อื่นๆที่มีอยู่ในบ้านสามารถที่จะทำเป็นปุ๋ยสำหรับบอนสีและต้นไม้มาแชร์กับท่านผู้ชมทุกท่านรอติดตามกันได้เลยค่ะ และต้นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านผู้ชมที่มีใจรักในการปลูกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นสาระน่ารู้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในช่องคุณต้นสาระน่ารู้ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าได้เลยค่ะ